ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูชุดสรุป ล่างนะครับเป็นชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปล่าง สุดท้ายใกล้วันหวยออกนะครับ จะได้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สรุปนะครับอันนี้ชุดนี้หลักสิบล่างเนี่ยก็ลงไปแล้วนะครับ ชนเด่นชนหลักสิบก็ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดสรุป จับสรุปมาเลยนะครับผม นี่ครับ งวดประจำวันที่สิบหก กันยาหกห้าครับ สองตัวล่างนะครับ มือเป็นตัวรองนะครับเรียนสุดถือแถวบนนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง เป็นตัวเด่นสุดนะครับ วิ่งนะครับวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งลูดเจ็ดนะครับ ถ้าไพ่มามักนี่ก็ลูดนะครับบุกี้ชุดนะครับนี่ก็เกือบเบิร์ดนะครับนี่แค่จับเข้าแต้มนะครับ แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มแปดนี่ครับนี่เข้าแต้มหมดนะครับอันนี้แต้มรองนะครับที่จับไว้ครับเป็นแต้มรอง แต้มรองก็จะมีนะครับ ที่ไม่ชนนะครับ แต้มรองนะครับ ก็จับให้ได้นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปด ชนนะครับหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดก็ข้างบนนะครับมีแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มแปด แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มแปด ชุดที่ไม่ไม่เข้าแต้มชนนะครับก็ก็จับให้ในนี้ครับ เจ็ดสองแต้มเก้านะครับเจ็ดสามแต้มศูนย์ เจ็ดแปดแต้มห้านะครับ เจ็ดเก้านะครับแต้มหก เจ็ดเจ็ดนี่กันเบิ้ลนะครับไม่เข้าแต้มนะครับ ก็จับให้หมดเผื่อ เผื่อชุดนี้มัน แต้มตัวชนไม่มานะครับ แต่ก็ตาม ตามสถิตินะครับ ทางเดินแต้มตามสถิตินะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ลงให้ก็ก็ก็ชนนะครับตัวชนก็มานะครับศูนย์หนึ่งสี่นะครับ แปดบวกสามเป็นสิบหนึ่งนะครับก็เข้าแต้มหนึ่งนะครับงวดนี้หนึ่งสามแปด ครับ งวดก่อนหน้านะที่ลงนะครับ ศูนย์หกเจ็ดนะครับ เข้าที่แต้มหกนะครับเข้าตัวชนนะครับ สี่บวกสองเป็นหกเข้าแต้มหกนะครับ งวดนี้นะครับได้เลขเด่นเจ็ดหลักสิบนะครับก็มาจับใส่แต้มหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดนะครับ มันก็จะได้อยู่สามคู่ชุดเด่นๆนะครับ เด่น เด่นสุดที่ที่ชนนะครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ แต่ว่าติดดับจะดับ มันมีสูตรเลขดับอยู่ครับ ผมก็ไม่ลงแต่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบดูไว้เป็นแนวทางครับเลขดับนะครับงวดนี้ครับ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านอยู่ครับ งวดที่ผ่านมาดับหกดับสี่นะครับดับสี่สองสูตรดับสองออกแปดสามนะผ่าน แต่งวดที่ลงให้งวดคลิปแรกหลุด นี้จะไม่ลงนะดูผ่านๆนะครับบางคนก็อยากดูบางคนก็ไม่อยากดูนะครับ มันดับไม่อยู่หรือดับอยู่นะครับมันก็เป็นเพียงแนวทางครับ ดับแล้วก็ต้องซื้อติดเด่นนะดับชนเด่นดับชนเด่นก็ต้องเลือกเลือกซื้อเด่นนะครับวันนี้ก็ หกน่าจะดับอยู่ไม่อยู่นะครับสูตรหกนะ แต่มันชนอยู่ที่เด็ดเลขเด่นนะครับหกมันชนเลขเด่นนะครับ ดับศูนย์ดับหกดับสี่ดับเก้าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับ แต่ติดหกมันก็ติดเลขเด่นนะครับเด่นสุดนะครับเด็ก เจ็ดหกนะครับ เพราะว่า อีกสูตรแต้ม แต้มรวมสองตัวล่างนะครับอีกสูตรนะครับ ประกบสามสูตรเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าทางเดินก็ดีอยู่ครับทางเดินดีอยู่ วันนี้ชนหกตัวเดียวครับเนี่ยชนหกตัวเดียวก็ สี่บวกสองเป็นหกก็ออกมาครับเนี่ยมันมีหลุดอยู่งวดสองงวดนะครับที่ชน <coughs> ก็ทางเดินดีอยู่ครับ งวดที่ผ่านมาชนสองตัวครับหนึ่งกับสี่ครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับจับสามสูตรชนครับ อันนี้ สูตรนี้ผมชนแค่ สองสูตรนะครับได้หนึ่งสามแปดนี่มันจะได้ สามตัวสามคู่ชุดนะครับชนสามสูตรนะครับ จะได้เด่นแค่ตัวเดียว แต้มสาม ทีนี้แต้มสามมันก็มามาชนอยู่นะครับนี่ ถ้าแต้มสามนะ แต้มสามนะครับมันก็ชนอยู่ที่ คู่เดียวเด่นนะครับเจ็ดหกนี่ ปัญหาที่ว่าหก มันจะดับอยู่หรือไม่อยู่นะครับมันติดเลขดับด้วย สูตรเลขดับสูตรนี้นะครับ สิบล่างโอ้หน่วยล่างคูณสองนะครับ หน่วยล่างนะครับสาม คูณสองสองสามเป็นหกมันก็เดินดีอยู่ครับมีหลุดแค่งวด ปีหกสี่นั่นเดินดีนะครับหลุดแค่ปลายปีแค่งวดเดียวนะครับหกสี่มาปีนี้ก็ต้นงวดก็หลุดอยู่ครับ แต่ปีก็เดินดีอยู่ว่านี้จะดับอยู่มาชนเลขเด่นนะครับ ยังพะวงนะครับแต่ว่ามันชนแต้มเด่นนะครับ ถ้า ถ้าหลักสิบนะครับ <coughs> มีหลักสิบ หลักสิบมันเจ็ดเก้าสอง สองเก้าเจ็ดนะดูหลักสิบของครับเทียบ ถ้าตัวนี้มัน ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูหลักสิบ หลักสิบก็ชนมาแล้วครับในสองสูตรชนนะครับ มันมีเจ็ดสองเก้านะครับ ถ้าหลักสิบมาชนสองสูตรนะครับ หลักสิบชนสองสูตรนะครับ มันชนเจ็ดแล้วก็ชนเก้านะครับ ตัวนี้เก้าก็ติดดับ มันจะดับอยู่หรือไม่อยู่ครับ เก้าก็มาติดดับที่สูตรนี้นะ นะครับแต่ว่ามันชนที่เลขเด่น หลักสิบ ถ้าเก้ามานะครับจะเป็นคู่เดียวนะครับก็จะเลือกเข้าแต้มนะ แต้มสามนะครับเก้าสี่ ครับเก้าสี่นะครับ แล้วก็ไม่จับนะครับเพราะเพราะสูตร สูตรชนเลขเด่นนะครับ เลขเด่นสองสูตรก็รวมนะครับก็ชนเจ็ด ตัวเดียวนะครับหลักสิบนะครับหลักสิบนี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ตอนนี้เอาเลขเด่นมาชนนะครับถ้าเด่นหกเจ็ดนี่มาตัวนะครับอันนี้สามตัวมาตัวครับ ครับมันก็ ชนที่เลขเจ็ดนะครับแต่ว่าฉะนั้นเจ็ด ก็เด่นที่หลักสิบนะครับ เจ็ดเด่นหลักสิบนะครับมันก็ก็มีนี่สามคู่ชุดครับ สามคู่ชุดนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เจ็ดสี่ครับ ถ้าตัวนี้ติดดับ สี่ก็ติดมันก็จะเป็นคู่นี้ครับแต้มแปดเนี่ยแต่ว่าแต้มซน สามศูนย์มันได้เลขสามถ้าเด่นสุดนะครับ แอดก็เลย จะเลือกคู่นี้ก็ดับไม่อยู่ครับอยู่หรือไม่อยู่อยู่ที่ดวงครับ โชคนะครับผม ก็สรุปล่างนะครับ ก็มีนี่ครับสามคู่ชุดเด่นนะครับ วิ่งเจ็ดนะครับเจ็ดล่างวิ่งล่องหกครับ ตัววิ่งนะเพราะว่าเด่น สองตัวมาตัวมันจะเด่น หกเจ็ดนะครับสองตัวมาตัวนะสูตร สูตรก็เดินดีนะครับ สูตรนี้สองตัวมาตัวครับเด่นหกกับเจ็ดแต่ว่าชนเด่นทั้งสี่สูตรนะครับ สี่สูตรชนไหนเลขเจ็ดตัวเดียวก็ตัวลอยก็วิ่งเจ็ดนะครับเจ็ดล่างนะครับ ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บางที่ตัวเลือกมันมันไม่มานะครับ มันก็ไปตามสูตรคำนวณคิดแอดก็ทำตามสูตรนะครับ ตามสูตรคิดสูตรคำนวณครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับได้โชคลาภนะครับขอให้มีดวงนะครับขอให้สูตรเดินนะครับ โอเคครับก็ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้านะครับจะไปสรุป บนให้นะครับ สรุปเลขบนให้ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม